ช่วง OPD
แล้วก็เห็นว่าแผ่นหนึ่งก็คือ 3,900
ใช่ แบบนี้
ใช่ อันนี้เข้าใจเนาะ อันนี้เข้าใจแล้วได้ผ่านไปนะคะ ไม่ต้องตัวอย่างเยอะ นะคะ ทีนี้ต่อมาในเรื่องของ OPD OPD ก็ไม่มีอะไรมาก
ข้าม ไป
OPD ไปอ่านเองเนาะ OPD อ่านเอง เราจะมาพูดในเรื่องของอันนี้ละกัน โรคร้ายแรง โรคร้ายแรงดีกว่า
อืม อะไรมั่งที่เป็นโรคร้ายแรง
มาแล้ว โรคร้ายแรงนะคะ มีทั้งหมด 6 โรคนะคะ ที่ได้รับความคุ้มครองเพิ่มเติมที่แบบ pop up
เป็นสองเท่าใช่ไหม
2 เท่า pop up ขึ้นมา เขาบอกว่า 6 โรคร้ายแรงนี้
อืม
โรคของ
เราสามารถมีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ทั้งหมด 6 โรคร้ายตลอดชีวิต
อืม
นะคะ บริษัทจะให้สิทธิ์อันนี้ยังไงบ้างนะคะ อันแรกก่อน
แต่ แต่เมื่อกี้ที่บอก4 ปีคือ
เดี๋ยวจะมีอธิบายว่ามัน double ยังไงบ้างนะคะ
โอเค
อันดับแรกคือกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันจากการขาดเลือด acute heart attack
เฮิร์ต
อันเนี้ยมันไม่ใช่เป็นแบบธรรมดาที่มันเป็น heart attack ธรรมดา acute heart attack คือเหมือนกับลักษณะที่ว่าหัวใจตายเฉียบพลันที่มันต้องใช้ลักษณะที่การผ่าตัดเพื่อเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนเส้นเลือด หัวใจ
อืม
อันนี้ถือเป็นเรียกว่า acute heart attack คือเฉียบพลันแล้ว อันนี้รุนแรง
ถ้าไม่เขียนอย่างนี้ก็ไม่ได้
ต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะคะ สองก็คือหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตัน
ก็ เอากรมธรรม์ไปให้หมอเขียนตามนี้
เออ
ใช่นะคะ ก็คือทั้งหมด 6 โรคนี้
ให้หมอวินิจฉัยอย่างนี้เลย
6 โรคนี้มะเร็งก็ต้องลุกลามนะ
อืม
ต้องลุกลามนะคะ
อ๋อ
ไม่ได้เป็นขั้นต้นขั้นกลางนะคะ แล้วก็ผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะและปลูกถ่ายไขกระดูกนะคะ แล้วก็การผ่าตัดเส้นเลือดแดงใหญ่เอออต้านะคะ อันนี้จะถูกเบิ้ลเป็น2เท่า มีทั้งหมด3กรณี กรณีแรกก็คือมีการส่งชิ้นเนื้อตรวจ หรือมีการวินิจฉัย
อืม
นะคะ ต่อมา2ต้องมีการ รับการรักษานะคะ แล้วก็ลุกลามนะคะ
อืม
ส่วน3เราจำไม่ได้เดี๋ยวขอเปิดต่อ นี่ไง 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 นี่ไง
ข้างๆขาย
นี่ไง นี่ไง ข้างๆไง นี่ไง 3ข้อนี้ 3 ข้อนี้ 3 ข้อนี้
อืม
แล้วแต่เหตุการณ์ใดจะเกิดขึ้นก่อน ทีนี้คำถามต่อมาว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอ่ะ เราต้องส่งเอกสารไหม ถูกไหม เราก็ส่งเอกสารปกติ แต่บริษัทจะ auto double ให้ทันที
อืม
คือไม่ต้องทำเรื่องอะไรมากมายเลย แค่เอกสารถึงบริษัทก็ double ขึ้นไปเลยจาก 25 ล้านเป็น 50 ล้าน
อืม
ทันทีเลย
อันนี้ตามที่จ่ายจริงนะ
ตามจ่ายจริง ใช่
พี่เฟิร์นนิดนึงตัวนี้เร็วอยากมันยังไงนะยังไม่เข้าใจไอ้สามอันเนี้ย มันต้องยังไงนะ
มันต้องเข้าข่ายอ่ะ
ต้องเข้าข่าย
ตามภายหกโรคนี้
เป็น 6 โรคใช่ไหม 6 โรคนี้
อืม
และต้องมี 3 กรณีนี้ ถึงจะถือว่าเป็นอันนี้ เข้าใจใช่ปะ
ทั้งสาม
3 เนี่ย
อืม
อันนั้น
แล้วแต่เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อน แต่ต้องเกิดขึ้นทั้ง3อย่างนะ
อืม
อ๋อ
อืม
มันอาจจะแบบว่าเกิดขึ้นมาแบบว่าผ่าตัดแล้วมันอะไรอย่างเงี้ย คือ 1 2 3 เนี้ยต้องเกิดขึ้นครบทั้งหมด
อืม
ต้องครบ3ด้วย
อ๋อถ้าไม่ครบไม่เบิ้ลให้
คือ ใช่เพราะบางทีนะมันเกิดจากการผ่าตัดก่อนหน้า